สวย สวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป๋องนะครับผมวันนี้เกม Fortune Mouse นะครับผมค่าย PG เดิมเลยทุน50นะ ไปครับขอเปิดเลย3โอเค เรื่อยชิวๆนี่มาก่อนเลยอ่ะ โอเคมาก่อนเลยอ่ะ สวยสวย เพิ่ม bet นะ ก็บอกไว้เลยนะครับผมเร็วๆนี้จะมีข่าวดีนะใครที่สายค่าย PP นะพักมาติกนะครับผมติดตามเลยเดี๋ยวจะมีเปิดช่องหนึ่งนะสำหรับพักมาติกเพย์ ไว้ให้เลยนะครับผม ไปเรื่อยๆ ก็ย้ำกันเลยนะคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ โอเค มันโดดแล้ว เสียดายไม่เต็มเคมา206นะ5กันไปเลย สวย สวยตัวแพงมาสวยเบ็ด10ครับ ไป โดดช่วงนี้แนวนี้มาดีจัดเลยนะครับผมสามตัวเลยนะ เสือวัวนะครับผม ดูว่าปีนี้จะมีมาอีกหรือเปล่านะเกมแนวนี้นะชอบมาก โอเคไป สวย มาเรื่อยๆเลย โอเคเบ็ดยี่ไป ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผม ที่ไม่ เฮ้ยมันมาบ่อยเกิน เป็น30ตามสเต็ปตามสไตล์นะ ก็เหมือนเดิม3นาทีเปิดเทอร์โบ แต่อยากเปิดแล้วว่ามันช้า ก็อย่าลืมนะครับผมติดตามกันไว้เลยนะครับผมก็ไม่เกินเดือนนี้แน่มีค่าย PP เพิ่มมาอีกใครชอบสาย PP ก็ติดตามไว้ โอเคมา1,300ว่ะ เป็น50ไปเลย ดูครับตัวนี้แม่งมาเรื่อยๆเลยอ่ะมันมาแบบ อี ถูกทั้งนั้นเลย bet 100ไปครับ นี้ mission เราก็ที่ 10,000 เหมือนเดิมนะ 3 นาทีแล้วครับเทอร์โบต้องเข้า โดดไหม สวย โดดรอบ2ก็เปิดเกมนี้มาเกมแรกของวันเลย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ 3,000 ได้อยู่ครับ เราอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะทุกคน ค่อยไล่ไปเรื่อยๆดีกว่า โอเคสวย ก็ช่วงเวลาเล่นตอนนี้ก็เล่นอยู่ช่วงกลางคืนกับช่วงเช้านะทุกคนนะ โอเคมา 10,000 ละ นิดนึงแล้วกันนะทุกคน วัดไป 500 เลย หน่อยนึงแล้วกัน สวย แถวเดียวรู้เรื่องครับ1โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ Fortune Mouse วันนี้ มาดีสุดๆเลย ก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ